แอบอยู่กันครบเลยหลอยบุหรี่แม่งดูดดีกว่า เอาเพี้ยนเพี้ยน
เฮ้ยว่าไง
อ้าว ขอบุหรี่สูบหน่อยดิ
แม่งมาอีกแล้ว โอ้โหมีให้อยู่แล้ว ฮะ
สุดที่รัก เอ้า รู้มากนะ เดี๋ยวตัวเดียวของพี่
เฮ้ยสูบเลย
ขอนะ
เออเอาเลยเอาเลย
ขอบคุณครับ
ต้องเป็นมึงแล้วสินะไอโก้ เฮ้ยโก้ยืมบุหรี่วันดิ
ชิบหายแล้วเหลือกูแค่คนเดียวดีหว่า เอาไงดีวะเนี่ย
ได้พี่สบายถูก กับพวกพี่ๆอ่ะผมได้หมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกแต่ไอ้แค่บุหรี่แค่นี้เอง เอาพี่อะ
เฮ้ยโตขอบใจมาก กูนึกแล้วต้องเป็นกู ไอ้เหี้ยไม่มีเลยในซอง ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยโก้พี่เลิกแล้ววะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
เอา โอ
ใจงาม
้
อืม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 ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลยไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่